สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ท่านผู้ชมวันนี้มาพอกันกับน้องมดนะคะแล้วก็แอดมินของเรานะคะ
ครับผม ครับ
ในช่องมด Channel มดมัด Channel แล้วก็สั่งเต่านำโชคนะคะ
ครับผม
ค่ะมื้อนี้มาในคลิปเลขดับพี่บิวนะคะท่านผู้ชมนะคะ
เลขดับ3ตัวตรง50ชุดนะครับผม
ค่ะบอแมน3ตัวตรง3ตัวหมุนได้6ประตู อ้าวไฟดับท่านผู้ชมนะคะ อาจจะอยู่มืดๆกันแน่จักหน่อย
มามันดับข้าวเดียวเท่านั้นแหละ
ไฟดับนะคะท่านผู้ชมเตือนนะคะ เตือนรอบเตือนนะคะ
อันนี้เตือนรอบแรก
เตือนรอบแรกนะคะ เดี๋ยวมีรอบต่อไป
มันสิมี 3ชุดที่มาเตือนนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เอาครับฟ้าวเบิ่งตัวเลขนะครับก่อน
ช่วงนี้ ค่ะ ช่วงนี้ฝนตกนะคะท่านผู้ชมนะคะก็อย่าลืมดูแลสุขภาพกันนำนะคะมื้อนี้นะคะ
ครับ
เป็นเลขดับ6ประตูไปกลับของพี่บิวนะคะ
ครับผม
ถามว่าดับไป6ประตูแล้ว2ตัวมาได้นะคะท่านผู้ชมถ้าตัดเล่น2ตัวสามารถออกได้เด้อค่ะท่านผู้ชมแต่ว่าตัวที่6ประตูนี่นะคะ
ครับ
กะงวดที่แล้วกะดับผ่านนะคะงวดนี้กะคิดว่าน่าจะดับผ่านอีกนะคะท่านผู้ชมนะคะเดี๋ยวคลิปนี้เราจะขึ้นตัวเลขให้ท่านผู้ชมเบิ่งนะคะเนาะที่หน้าจอนะคะท่านผู้ชมนะคะ
ครับ ครับผม ครับ
ดับ6ประตู2ตัวตัดเล่นได้นะคะท่านผู้ชมนะคะบ่แม่นว่าดับไประดับสนิทนะคะ
ครับ ดับตรงโต๊ด6ประตูนะครับ
อันนี้ ใช่ค่ะ อันนี้คือเป็นแนวทางอีกแนวทางหนึ่งนะคะของพี่บิวนะคะ
ครับผม
ที่ใส่ลดต้นทุนนะคะท่านผู้ชมเนาะผู้ใดมากก็ตามนะคะ ผู้ใดบ่มากก็ ผ่านไปก่อนนะคะท่านผู้ชมนะคะน้องมดก็ขอบคุณแนวทางดีๆจากพี่บิวมากเลยนะคะเนาะที่แบ่งปัน
ครับ
FC แฟนคลับของน้องมดนะคะท่านผู้ชมเนาะน้องคนถามมาว่าตัวเลขนะคะ เดี๋ยวน้องมดจะไล่ๆค่อยๆไล่ลงให้นะคะท่านผู้ชมนะคะหลายสำนักนะคะ
ครับ
เพราะว่าช่วงนี้ฝนตกนะคะท่านผู้ชมอากาศเปลี่ยนนะคะ จะออกไปข้างนอกนะคะ บางที่ไปฮอดแล้วฝนมันตกกระทายบ่ได้นะคะท่านผู้ชมเนาะค่ะเนาะก็ต้องเข้าใจสถานการณ์นำนะคะ
ครับ
คือจังคลิปเซียนอุดรเนาะแอดมินเนาะค่ะก็บ่สามารถ
ครับ
คุยกันแบบซัวจะคุยกันรู้เรื่องนะคะท่านผู้ชมเนาะค่ะ
ทางนี้สัญญาณมีทางผลสัญญาณบ่ดีจังซี่นะค่รับ
ใช ค่ะ เพราะว่าฝนมันตกนะคะท่านผู้ชมอยู่ไสก็อากาศเปลี่ยนอย่าลืมดูแลสุขภาพกันเด้อนะคะท่านผู้ชมเนาะค่ะ
ครับผม
ค่ะสำหรับผู้ใดนะคะที่อยากเสริมแคลเซียมนะคะท่านผู้ชมนะคะกระปุกละ550 บาทนะคะท่านผู้ชมนะคะ ตัวนี้เป็นแคลเซียมผสมแมกนีเซียมนะคะเนาะ
ครับผม
ค่ะช่วยเรื่องอะไรบ้างนะคะ FC ถามนะคะค่ะ พวกปวดแขนปวดขาปวดกระดูกโรคเกาต์นะคะ กระดูกทับเส้นนะคะท่านผู้ชมนะคะ
ครับ
แล้วก็โรคกระดูกพรุนนะคะ ผู้ใดที่ว่าบ่เป็นนะคะท่านผู้ชมก็สามารถทานได้บ่ปวดกินได้บ่น้องมดกินได้ค่ะ
ครับผม
กินเพื่อเสริมกระดูก
เสริมให้มันแข็งแรงขึ้นนะครับผ่ม
ใช ค่ะ เสริมให้กระดูกแข็งแรงขึ้นนะคะ
ครับ
เพื่อที่เฒ่าแก่มาเราจะได้บ่ต้องมีปัญหาเกี่ยวกับกระดูกนะคะท่านผู้ชมนะคะเนาะค่ะ
ครับ
อันนี้ก็เป็นอีกตัวช่วยหนึ่งนะคะ
เสริมได้เบิดนะครับเสริมกระดูกเสริมฟันให้แข็งแรงนะครับผ่ม
ใช ค่ะใครที่ว่าฟันผุคือจั่งมดนี่ควรกินนะคะท่านผู้ชมควรกินมากนะคะบ่ค่อยจ่มปวดแข้วแล้วเนาะแต่กี้อะปวดแข้วดูนะคะท่านผู้ชม
นี่ ครับ ครับ
ค่ะหรือว่าผู้ใดนะคะที่สนใจครีมนะคะครีมของเรานะคะชุดละ
ครับ
1,300 บาทนะคะ FC ขอกันเขามาว่าน้องมดพี่ขอโปรโมชั่นแน่นะคะเดี๋ยวรอกันสักก่อนนะคะท่านผู้ชม
ตอนนี้โปรโมชั่นของแถมนะเบิร์ดไปแล้วนะครับผมตอนนี้
ใช่ค่ะตอนนี้เป็น
ก็เป็น 1,300 บาทคือเก่าแต่ว่าเราส่งฟรีให้คือเก่านะครับผม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะปกติมันอยู่ที่ 1,350เนาะใครที่เคยซื้อไซส์แรกๆนะจะรู้ว่า1,450 เลยนะ
ครับ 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 1,450แต่ก่อนนะ 1,450
ใช่รวมส่งทั้งรวมแบกรวมอะไรอันนี้มดแทบจะไม่ได้อีกอย่างเลยนะคะท่านผู้ชมนะคะแต่ว่ากับแบบ
ครับ
พ่อจุนเจือกันไปนะคะถามว่าน้องมดคือขายของหลายแห่นะคะ
ครับ
กะถ้าบ่ขายเจ้ายังกินล่ะคะท่านผู้ชมนะคะกะเป็นอีกรายได้หนึ่งนะคะของน้องมดแล้วก็แอดมินนะคะท่านผู้ชมเนาะ
ครับ ทำ YouTube นี่ไม่ได้เท่าไหร่นะครับผมส่วนมากจะได้กับขายของนะครับ
ค่ะใช่ ใช่ค่ะ
คันอยากสนับสนุนเฮาก็ซอยผลิตสนับสนุนผลิตภัณฑ์ของเฮาเนาะครับเนาะ
ใช่ค่ะท่านผู้ชมนะคะบ่ต้องบอกว่าอุ๊ยเดี๋ยวถูกหวยเดี๋ยวพี่โอนค่าน้ำมันรถ
ครับ ครับ
นะคะอุดหนุนครีมน้องมดดีกว่านะคะท่านผู้ชมเนาะได้หน้าสวยหน้าใสไปใส่นำนะคะท่านผู้ชมนะคะหรือว่าอยากได้สุขภาพก็แนะนำแคลเซียมเลยค่ะท่านผู้ชมนะคะกาแฟเฮาก็มีนะคะท่านผู้ชมสบู่เจ๊แดงก็มีนะคะ
<laughs> ครับผม ครับ ครับ
กาแฟเนาะเป็นกาแฟที่มีสารสกัดจากธรรมชาติทั้งหมด
ครับ ครับ
36ชนิดนะคะ
มีทั้งเบิดบ่ว่าจะเป็นครีมแคลเซียมกาแฟคอลลาเจนนะครับผมเป็นเม็ดฟูนะครับมีเบิดทุกอย่างครับคัน
ใช่ ค่ะ
FC ท่านใดสนใจสินค้าตัวใดก็โทรเข้ามาติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์ที่ขึ้น
เราไม่มีคอลลาเจน
ไม่มีคอลลาเจนแต่เป็นเม็ดฟูนะครับผม
ใช่ค่ะเรามีเม็ดฟูค่ะบำรุงเลือดหรือเปล่าอะไรประมาณนี้
ครับ เม็ดฟูนะครับ คัน FC ท่านใดสนใจก็ตามเบอร์ที่ขึ้นโชว์ด้านล่างเลยนะครับ
ใช่ค่ะ
ครับผม
เอาค่ะท่านผู้ชมมาเบิ่งตัวเลขแนวทางนะคะเดี๋ยวจะแปะตัวเลขให้ท่านผู้ชมนะคะอยู่หน้าจอนะคะ
ครับ
จะแปะตัวเลขให้ท่านผู้ชมนะคะอยู่ที่หน้าจอนะคะเดี๋ยวน้องมดจะอ่านสู่ท่านผู้ชมฟังนะคะตัวเลขนะคะก็จะมีทั้งเบิด2แผ่นนะคะน้องมดจะเห็นเป็น2แผ่นเนาะค่ะเนาะค่ะเดี๋ยวแผ่นแรกก็จะให้ท่านผู้ชมแคปหน้าจอไว้เลยนะคะท่านผู้ชมนะคะ
ครับ ครับ
ค่ะชุด6ประตูนะคะท่านผู้ชมตรงโต๊ดตับสนิทนะคะ2ตัวมาได้นะคะเนาะแอดมินเนาะค่ะค่ะ
เสียงเป็นอิหยังนี่
ค่ะ
ไหวบ่นี่ <laughs> เอานะครับ
ไว้ นะคะท่านผู้ชมมาเบิ่งตัวเลขนำกันเลยค่ะตัวเลขนะคะชุดแรกนะคะ594ค่ะ
ครับ
575 430 112 605
ครับผม ครับ
667 887 587 716 759 234 952 827 841 681 327 938 933 038 072
ใน 072
0 เอา792เอาแอดมิน
ไว้บ่นี่
อ่านต่อแอดมินอ่านต่อ
<laughs> เอา
เอาหอ792แล้ว
เมื่อกี้นี่038นะครับแล้วก็792 นะครับผมก็049ครับผม
ค่ะ ค่ะ
025 485 167นะครับผม150
ค่ะ
917 832นะครับผม532 261นะครับ809 289แล้วก็907ครับอันนี้เป็นแผ่นแรกนะครับผมให้ท่านผู้ชมนี่แคปหน้าจอไว้ก่อน
ค่ะ ค่ะเดี๋ยวเราเอาขึ้นสองอันสองแผ่นให้ท่านผู้ชมเบิ่งพร้อมกันเลยจะได้บ่สับสนนะคะ
นะครับ ครับได้
ค่ะ
แต่ว่าก็สิอ่านให้ท่านผู้ชมฟังก่อนนะครับผม
ค่ะเพราะว่าลางคนแบบว่าลางคนแบบจดบ่ทันนะคะน้องมดบอกเนี่ยจะได้แบบน้องมดอ่านให้ฟังแหน่จะได้ฟังเสียงเอาอะนะค่ะ
ครับ ครับ ครับผม แต่ขนาดอ่านกันยังผิดอยู่ได้เมื่อกี้นี่ก็ได้
ค่ะ
เพราะว่าตัวเลขมันหลายตัวอาจจะสับสนนะครับอันนี้ครับพี่บิวเพิ่นน่าจะเขียนมาให้ผิดนะ
ค่ะ
นี่372นี่มันมีอยู่2ชุดนะครับผมเพิ่นน่าจะเขียนมาให้ผิดนะครับ
ค่ะ บ่น่าจะผิดดอกเพราะว่ามันเป็นชุด50ชุด นะคะ
เอา50ชุดกับ ตัวเดียวกันบ่นี่
ตัวเดียวกันบ่เป็นหยังเอาอ่านต่อแอดมินอ่านต่อ
ครับผมอันแผ่นต่อมานะครับผมชุดสุดท้ายแล้วนะครับผมก็จะมี372ครับ991 636นะครับแล้วก็372อีกนะครับผม483 083 747 464นะครับผม156 267 378 489นะครับ590 601 712 423 534แล้วก็645ครับผมอันนี้เป็นดับตัวตรงโต๊ด6ประตูนะครับ2 ตัวตัดเล่นได้นะครับผม
ค่ะ 2ตัวตัดเล่นได้นะคะท่านผู้ชมนะคะอันนี้ก็เป็นแค่แนวทางนะคะท่านผู้ชมบางคนบอกว่าบทเลขดับบ่มีดอกนะคะแต่ว่ามันก็เฮ็ดมาตามสูตรนะคะท่านผู้ชมเนาะค่ะขันผู้ใดมักก็ตามนะคะขันผู้ใดบ่มักก็ผ่านไปก่อนนะคะท่านผู้ชมนะคะเลขดับเราเอามาเฮ็ดหยังนะคะเอามาให้ท่านผู้ชมดูเพื่อลดต้นทุนนะคะท่านผู้ชมนะคะเราจะได้บ่ต้องเน้นกันจนเกินไปนะคะท่านผู้ชมฉะนั้นใส่สติพิจารณาเอานะคะท่านผู้ชมนะคะเนาะค่ะน้องมดมีหน้าที่แค่นำเสนอ
ครับ ครับ ครับผม ครับ ครับ ครับ
ตัวเลขเท่านั้นนะคะท่านผู้ชมนะคะบางคนบอกว่า เลขบางสำนักบ่เขานะคะโทรมาด่าหมดเลยแหละนะคะท่านผู้ชมใช้คำว่าโทรมาด่าเลยมดก็ได้บอกว่ามดก็บ่ฮู้ว่าสำนักใดที่จะเข้าหรือจะบ่เข้านะคะท่านผู้ชมนะคะค่ะ
ครับ
เข้ากับเป็นแค่แนวทางให้นะคะ อยากให้ท่านผู้ชมเข้าใจเนาะค่ะเนาะ
ครับผม
ค่ะลองพิจารณาเบิ่งนะคะเนาะค่ะทุกๆแนวทางเข้าเอามาให้ท่านผู้ชมเบิ่งกะ เพราะว่าอยากให้ FC แฟนคลับมีโชคมีลาภไปนำกันนะคะเนาะ
ครับผม
ค่ะเอาสำหรับคลิปนี้นะคะกาฝากอุดหนุนครีมอุดหนุนสบู่แคลเซียมนะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้เฮาอีกหนึ่งช่องทางนะคะเนาะ
ครับ
ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะน้องมดหลักกับแอดมินมดมัด Channel ขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนพอกันใหม่ในคลิปหน้าให้ FC ทุกท่านเฮงๆรวยๆไปนำกันสำหรับมื้อนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ